สวัสดีครับ Channel 501XX 501 กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ108,900เล่าเรื่องยีนส์วันนี้เป็นเรื่องยีนส์ Wrangler อีกครั้งนะครับ เป็นการ แก้ไขข้อผิดพลาด เล็กๆน้อยๆของคลิปวิดีโอที่แล้ว เป็นบทขยายความเป็นบทแก้ไขข้อผิดพลาด ซึ่งคนที่ทำให้ผิดพลาดก็คือตัวผมเองนะครับ เนื่องจากว่าไม่เชื่อในเรื่องราวจากการอ่านเพจต่างๆ ก็คิดเองอะไรเอง แต่สุดท้ายแล้วพอคิดเองอะไรเองไปเนี่ยมันไปไม่สุดไม่มีหลักฐานมารองรับ ก็เลยต้องกลับมาใช้ ข้อมูลอ้างอิงตามเพจต่างๆ ที่เขาทำไว้ตั้งแต่แรกนะครับ คิดเองเออเองแล้วมันไปไม่จบ ก็เลยต้องกลับมาใช้ข้อมูล นะครับของเพจต่างประเทศ เพจ Japan เพจฝรั่งต่างประเทศต่างๆนะครับ วันนี้ขยายความกันสักนิดหนึ่งนะครับ ใช้เวลาไม่นาน นะครับ ตามหัวข้อนี้เลย Wrangler's Timeline นะครับ แต่เป็น timeline ช่วงสั้นๆนะครับ วิดีโอที่แล้วผม อธิบาย แบบคลุมเครือ นะครับ ไม่ชัดเจน แต่ครั้งนี้จะ เอาให้แบบชัดๆเลย อ้างอิงตามเว็บไซต์ของ Japan กับชาวต่างชาติเลยนะครับเริ่มกันเลยนะ เพราะอันนี้อยากให้ไวนะครับ ในปี 1943 เนี่ยนะครับ คือ เจ้าของ Wrangler เนี่ยเจ้าของ Blue Bell ซื้อกิจการจากนายเคซี่โจนเนี่ยครับ แล้วก็พอซื้อมาปุ๊บได้สิทธิในการ ใช้ชื่อ Wrangler ช่วงนี้ยังไม่ได้ทำการขายกางเกง Wrangler นะครับ ผมเดาว่าน่าจะอยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 จึงยังไม่คิดจะผลิตกางเกงออกมานะครับ แต่ตอนนั้นเขามีกางเกงยี่ห้อ Big Ben อะไรของเขาอยู่แล้วนะ มียี่ห้อ Big Ben อะไรของเขาอยู่แล้วเขาก็ทำขายเป็น overall ไป แต่พอเขาซื้อเคซี่โจนเนี่ยเขาก็ได้สิทธิ์ในการใช้ยี่ห้อ Wrangler แต่เขายังไม่ทำออกมา อันนี้ผมคาดไว้อย่างนี้นะครับ แต่ในคลิปวิดีโอที่แล้วผมไม่ได้พูดแบบนี้ไงนะฮะ อันนี้ผมมานั่งอ่านใหม่เรียบเรียงใหม่นะครับ หลังจากไปนั่งฟังวิดีโอตัวเองก็เป็นว่า 1943 เนี่ย Wrangler ได้สิทธิ์ในการใช้ชื่อ ตด Blue Bell ได้สิทธิ์ในการใช้ชื่อ Wrangler จากเคซี่โจนนะฮะ แต่ว่า ดูรูปการแล้วยังไม่ผลิตออกมา เป็นเพราะในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ย ความเสี่ยงต่อการผลิตออกมาแล้วมันน่าจะยังไม่คุ้มทุนนะครับ เพราะในตอนนั้นก็มี Levi's กับแรงกะลีอยู่แล้วด้วยนะฮะ แล้วก็ยี่ห้ออื่นๆนะครับ ต่อมาพอสงครามโลกจบลงในปี 1946 เนี่ย หลายๆ ยี่ห้อจะอ้างถึง 1946-47 เนี่ยช่วงสงครามโลกจบนะครับ Blue Bell เนี่ยก็ได้เริ่มพัฒนา กางเกงยีนนะครับ โดยการทำต้นแบบออกมา 13 ตัวนะครับ 13 รูปแบบโดยให้คาวบอยชื่อดัง 11 คนที่เขาเป็นนักขับขี่อันโทษนักขี่ม้านะครับม้าพยศอะไรประมาณนั้นนะฮะ อันนี้ผมไม่ค่อยถนัดนะครับ คือเอาคาวบอย 11 คนนะได้ทดลองกางเกง ทดลองไปทดลองมาก็ได้กางเกงออกมา 13 แบบเป็น prototype นะครับ เป็นตัวทดลองนะให้ทดลองใส่แล้วก็ปรับปรุงตรงนู้น ปรับปรุงตรงนี้ให้คอมเมนต์ตรงนู้น ก็พยายามจะปั้นให้กางเกง Wrangler เนี่ยเป็นกางเกงที่ตอบสนองต่อคนสวมใส่ ขี่ม้า ในทุ่งหญ้าในทุ่งฟาร์มในการเลี้ยงสัตว์ก็คือพวกคาวบอยนั่นเองนะฮะ นะครับแต่ตอนนี้ ยังไม่มีการวางขายนะครับเข้าใจว่ายังไม่มีการวางขายเป็นช่วงเริ่มพัฒนาไงเพราะสงครามโลกจบจนกระทั่งเข้าสู่ในปี 1947 เริ่มวางขายกางเกงยีน Wrangler รุ่นแรกคือ 11 MW นะครับไม่มี Z 11 MW เลข 11 เนี่ยมาจากการที่ให้คาวบอย 11 คนเนี่ยตรงนี้นะฮะให้คาวบอย 11 คนมีส่วนร่วมในการพัฒนากางเกงยีนส์นะครับให้ นายเบนโรดิโอที่เป็นพนักงานของ Blue Bell ตัดเย็บแล้วก็ให้คาวบอยเป็นคนใส่แล้วก็ปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยไปนะครับ จนในปี 1947 เริ่มวางขายได้เลย เพื่อออกมาตอบสนองเกี่ยวกับคาวบอยเพราะยุคนั้นจบคนเหมืองแล้วไงคนงานเหมืองแล้วก็เน้นไปทางคาวบอยแล้วเหมืองอาจจะมีทำอยู่บ้างนะครับแต่คาวบอยเน้นมาดังแล้วตอนนี้นะฮะเป็นรุ่นแรกคือ 11 NW นะฮะ ซึ่งคุณลักษณะเด่นของกางเกงคือหูเข็มขัด7หูก็เป็นเป๊กทองแดงนะครับที่ไม่ขีดข่วนอานม้าหมายความว่าเป๊กเขาไม่มีจุดแหลมคมเลยเป็นมุมเรียบๆแบนๆเลยนะฮะไม่มีตัวหนังสือตอกด้วยนะครับเพื่อป้องกันการขีดข่วนอานม้า อันนี้เน้นอานม้าเลยนะ ตะเข็บคู่ด้านนอกด้านในนะครับเหมือนผมก็เรียกไม่ถูกนะเขาเรียกกระดูกคู่หรือไงทั้งด้านนอกและด้านในเลยนะครับเพื่อความสะดวกสบายในการขี่ม้าไม่เข้าใจว่าเหมือนกันว่าไอ้ตะเข็บคู่มันใส่สบายกว่าริมยังไงนะครับ แต่ก็อ่านมาตามเนี้ยนะครับกระเป๋าใส่เหรียญเป็นแบบลึกคือเขายกขอบกระเป๋าให้สูงถึงเอวเลยวัตถุประสงค์ก็คือเขาใส่ของแล้วมันจะได้ไม่หลุดไงเวลานั่งแล้วมันไม่ตำเอวอะไรแบบนั้นน่ะน่าจะเป็นแบบนั้นนะเนี่ยคือขอบกระเป๋ามันยกสูงมาถึงแถบเอวเลยมันทำให้ก้นกระเป๋านี่ลึกนะ แล้วก็เย็บปีกนกที่กระเป๋าหลังอันนี้ครับอันนี้ อยากให้ดูไว้เดี๋ยวจะเนี่ยสาเหตุที่ผมต้องมาแก้ความผิดนี่ก็คือแก้ข้อผิดพลาดคือตัวนี้เลยนะครับ เย็บปีกนกที่กระเป๋าหลังนะฮะต่อมา ก็ เอกลักษณ์อย่างหนึ่งคือมีป้ายหนังที่กระเป๋าหลังแต่ว่าป้ายหนังเนี่ยเขาไม่ได้ติดอยู่ waistband ไม่ได้ติดอยู่ที่แถบเอวเขาติดอยู่ที่กระเป๋า ความหมายคือว่าเอ๊ะรีวายก็มีที่แถบเอวแล้วลีก็มีที่แถบเอวแล้วอันนี้ผมเดานะเขาจะไปติดปุ๊บแล้วเอาเข็มขัดมาบังปั๊บเนี่ยมันก็ไม่ชัดเจนใช่ไหมเขาก็คงเอามาติดที่กระเป๋าหลังอ่ะพี่ที่ว่าเวลาใส่เข็มขัดแล้วอะไรปุ๊บเอ๊ะมันจะเห็นได้ง่ายๆเลยว่า Wrangler อันนี้เดานะครับ ต่อมาในปี 1948 ใกล้จบแล้ว Wrangler ใช้การเย็บปีกนกที่กระเป๋าหลังอยู่ได้ไม่นาน ก็ประมาณ1ปีเพราะฉะนั้นในปี 1948 เนี่ยจึงเปลี่ยนมาใช้การตัดเย็บตัว W แทน ความหมายของไทม์ไลน์ช่วงบนคือว่าเฮ้ย 43 ถึง 46 เนี่ยเขายังไม่ได้วางขายนะ เขาปรับอยู่ในช่วงปรับปรุงและพัฒนาและการทดลองถ่ายใส่คือเป็น prototype อยู่จนปี 47 เนี่ยถึงได้วางขายแต่พอวางขายเสร็จปุ๊บเฮ้ยเขายังมีปีกนกที่กระเป๋าหลังแต่ว่ารีวายจดทะเบียนปีกนกเป็นเครื่องหมายการค้าไปแล้วไงเฮ้ย Wrangler ออกมาปั๊บอ้าวรีวายจดทะเบียนแล้ว เขาก็ต้องรีบเปลี่ยนในปีนะครับปี 1948 นะครับ อันนี้จะอธิบายเพิ่มว่านี่ประเด็นที่ผมจะมาอธิบายในวันนี้ก็คือตรงนี้ครับ คือตอนแรกเนี่ยผมเข้าใจว่าพอเห็น Wrangler ทำปีกนกออกมา ผมเข้าใจว่า คือมันเป็นสองเรื่องไงคือ Wrangler ทำปีกนกออกมาก็เข้าใจว่าอ๋อ ประมาณช่วงสงครามโลกทำไมผมเข้าใจแบบนี้ เป็นเพราะว่า รีวายจดทะเบียนในปี 1943 แสดงว่า Wrangler มันก็ต้องออกในสัก 42 43 เนี่ย นะฮะเพราะว่า Wrangler คงไม่กล้าไม่คงผมคิดว่า Wrangler คงไม่กล้าทำผิดกฎหมายหรอกก็รีวายจดทะเบียนแล้วไงแล้วอยู่ๆจดทะเบียนในปี 43 เสร็จปุ๊บและ Wrangler จะมาโผล่ออกมาทำปีกนกอีกทำไมทำมาก็ถูกรีวายฟ้อง ผมก็เลยคิดว่าอ๋อรีวายจดทะเบียนปีกนกในปี 1943 Wrangler มันก็ควรจะออก 43 นั่นแหละเนี่ยเพราะมันยังมีปีกนก เพราะไม่งั้นมันก็ทำ W มาแล้วสิ มันจะไปทำผิดกฎหมายทำไม ผมก็คิดอย่างนั้นนะครับ แต่พอทำไปทำมาแล้วอ่านไปอ่านมามันไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ว่าเฮ้ย Wrangler ทำ43ลีก็ทำลีก็ใส่ปีกนก Wrangler ทำปีกนก 43ลีก็ทำปีกนก 43 แต่พอ 43 ปั๊บเนี่ยรีวายจดทะเบียนปุ๊บ อ่ะพอสงครามโลกลีก็เลยเริ่มเปลี่ยน Wrangler ก็เลยเริ่มเปลี่ยน แต่ปรากฏว่า Wrangler มันไม่มีรุ่นสงครามโลกให้เราเห็นเลย ประกอบกับว่าไปอ่านกี่เพจกี่เพจซึ่งเพจต่างๆ มันก็คงก๊อปปี้กันวนไปวนมานะฮะก็ได้ประมาณว่าเฮ้ย Wrangler มันเพิ่งมาออกวางขายในปี 1947 นะครับ 43 44 45 เกิดสงครามโลกมันไม่วางขาย 46 ก็อยู่ในช่วงทำ prototype ยังไม่ได้วางขายยังจริงจังหรืออาจจะยังไม่ได้วางขายเลยนะครับเพิ่งวางขายในปี 47 แต่พอปี 47 เสือกทำปีกนกออกมาทั้งที่รีวายจดทะเบียนแล้วเนี่ย อันเนี้ยมันเนี่ยไทม์ไลน์อันนี้ของที่ฝรั่งกับชาว Japan เขายึดคืออันนี้ ผมก็นั่งงง เอ๊ะ ก็เรียงรีวายมันจดทะเบียนปี 43 ไอ้ห่ามึงออกมาปี 47 มึงยังใช้ปีกนกให้มันผิดกฎหมายทำไมวะ ผมก็มานั่งคิดว่า อ๋อ มันเป็นไปได้ว่าในช่วงปี 43 44 45 46 เนี่ย มันเป็นช่วงสงครามโลก การสื่อสารการอะไรต่างๆ มันก็อาจจะยังไม่ครอบคลุมไม่สะดวก เพราะมันช่วงยุคสงครามไง นะ Wrangler ก็เลยออกมาโป๊ะอ้าว เป็นปีกนก แต่พอรู้ข่าวปั๊บรีวายจดทะเบียนในปี 43 ตั้งแต่ก่อนนู่นแล้ว Wrangler ก็เลยยอมเปลี่ยนเป็นตัว W อันนี้ผมคิดแบบนี้นะฮะ นะครับ ทวนใหม่นะ เดิมผมเข้าใจว่า Wrangler ออกในปี 43 เพราะเห็นว่ามันเป็นปีกนก มันต้องออกก่อนที่รีวายจะจดทะเบียนสิ พอรีวายจดทะเบียนปุ๊บถึงได้เปลี่ยน แต่ไปไปมาผมน่าจะคิดผิดไปอ่านเว็บไซต์อะไรต่างๆนะครับ เขาบอกว่า Wrangler เพิ่งวางขายในปี 1947 และ 47 เนี่ยก็ทำปีกนกออกมาด้วย แต่พอทำปีกนกแล้วเพิ่งก็คงจะเพิ่งรู้ว่ารีวายเฮ้ยจดทะเบียนไปเรียบร้อยแล้ว เขาก็เลยเปลี่ยนในปี 1948 นะครับ ไอเนี้ยคือคลิปวิดีโอเนี้ยที่ตั้งใจอธิบายแบบเนี้ยแก้ไขข้อผิดพลาดนะครับนะวันนี้108,009เล่าเรื่องยีนโดยพี่โจนะครับ ขอขยาย ความแก้ไขคลิปวิดีโอที่แล้วนะฮะ โดยเป็นตามที่เล่าไปนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ ผิดก็ยอมรับผิดนะครับ ก็ออกมาปรับปรุง เพราะวิดีโอมันออกไปแล้ว มันก็ไม่สามารถแก้ไขเนื้อหาได้ มันไม่เหมือนเขียนเพจ 501XX เนาะพอพลาดปุ๊บก็ไปตามได้ เพราะฉะนั้นต้องออกวิดีโอนี้มาเพื่อสร้างความเข้าใจให้กับคนที่ตามฟังอยู่นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านที่ตามฟังอยู่ด้วยนะฮะ นะครับ วันนี้ขอจบวิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็แชร์กันด้วยนะครับ ผิดพลาดพลั้งไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะจะพยายามหาข้อมูลดีๆมาเล่าสู่กันฟัง หากผิดก็จะรีบแก้ไขให้ฟังอย่างนี้อีกนะครับ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย วันนี้ก็ลากันแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนดิ ลืมแม่สวัสดีเรียบร้อยเลย อันนี้บทส่งท้าย ถ้าใครไม่ได้อยู่ดูก็ ไม่ได้ไอ้นั่นนะ ให้ดูอย่างนี้ครับแหม ลืมไปว่ามีตอนนี้ คือในวิดีโอที่แล้วเนี่ย ผมเอารูปกางเกงตัวนี้มาให้ดู ความที่ว่าอ่อนด้อยประสบการณ์ หาข้อมูลไม่ดีพอ เข้าใจว่ากางเกงตัวนี้เป็น repro หาข้อมูลไปข้อมูลมา เฮ้ย มันไม่ใช่ repro เว้ย มันเป็นวินเทจ คือกางเกงตัวนี้ในรูปนี้ มันอยู่ ในฟาร์มแห่งหนึ่งที่อเมริกา และเจ้าของฟาร์มเขาขายให้คน Japan นะครับ ขายให้คน Japan แล้วคน Japan ก็ทำไร่ทำนาทำฟาร์มองุ่นหรือไงเนี่ย น่าจะเป็นฟาร์มองุ่น เขาก็ไปเจอกางเกงยีนตัวนี้นะฮะ กางเกงยีนตัวนี้ Wrangler นะครับ นี่มีปีกนกเห็นไหมฮะ ปีกนก นี่มีเป๊กมนนะครับ สังเกตนะครับ Wrangler เนี่ยจะกี่ปีกี่ปีก็แล้วแต่เนี่ย ตรงนี้เขาจะตะเข็บคว่ำเสมอนะครับ downward นะ inseam downward ลงมา คือเขาเชื่อว่าแบบเวลาขี่ม้าแล้วเนี่ย มือเวลามาล้วงกระเป๋าเนี่ยมันจะได้ไม่ไปติดตะเข็บนะครับ มีปีกนกเนาะ ปีกนกสวย นี่นะครับ และปีกนก ได้เหลืองสวยเลยนะครับ อันนี้ตะเข็บคู่โอเคดูรูปต่อไป อันนี้กลางมาเนี่ยเป็นตะเข็บคู่เห็นไหมฮะ ตะเข็บด้านในด้านนอกเป็นตะเข็บคู่ นะครับ แล้วก็กระเป๋าเนี่ยลึก นี่ดูรูปนี้ กระเป๋านี่ลึกเห็นไหมครับเนี่ยติดทำไมลึกเพราะมันติดแค่นี่เลยติดขอบเอวเลย เห็นไหมฮะติดขอบเอวเลย กระเป๋ามันเลยลึกไงนี่ติดขอบเอวเลย แล้วกระดุมใช้เป็นแบบเป็นสัญลักษณ์ของเชือกมาพันเป็นชื่อ Wrangler ไงถ้ากระดุมแบบเนี้ยกระดุมแบบเนี้ย นี่ นะครับ ถ้ากระดุมแบบนี้ใช้ผ้าทอเฉียงซ้ายนี่ดูลายผ้านะ ไว้ใหญ่ไปหน่อย นี่เห็นไหมครับอย่างนี้นี่ผ้าทอเฉียงซ้ายจะเป็นกระดุมแบบนี้แต่ถ้าเป็นผ้าทอเฉียงขวาสมมติขออนุญาตวาดสวนทางนิดนึงถ้าเป็นผ้า ทอเฉียงขวาขาซ้ายบิดจะใช้กระดุมที่เป็นตัว Wrangler ตัวอะไรวะหนาๆ เนี่ยคล้ายๆอย่างเงี้ยเป็นตัวหนาๆนะครับซึ่งมีไม่กี่ตัวหรอกนะครับเพราะตัว prototype มันทำผ้าออกมา2แบบทอเฉียงซ้ายกับทอเฉียงขวา นะครับอันนี้ก็เล่าสู่กันฟัง โอเคไม่เป็นไรสั้นๆอ่ะให้ดูรูปนี้ฟึบผ้าสวยนะ และหูเบียง หูเบียงนะครับมี7หู1 2 3และด้านหน้าอีก2หูเนี่ย4 5แล้วด้านหน้าอีก2หูเป็น7นะครับนี่ตะเข็บ ขวาทับซ้ายเดี๋ยวพอเปลี่ยนเป็น W แล้วเปลี่ยนไปนะมันกลับทาง คือพอเปลี่ยนเป็น W ปุ๊บมันจะกลับมาแบบนี้ แต่ว่ายังไงก็แต่ด้านบนยังคว่ำลงมาอย่างนี้เสมอนะฮะอ่ะต่อมาให้ดูไวๆนี่จุดปีกนกจุดตัด ดูเป๊กอันนี้เขาเรียกว่าเป๊กก้นถ้วยนะครับถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดพวกบรรดาเซียนเรียกว่าเป๊กก้นถ้วย ไม่ตอกตัวหนังสือใดๆนะครับและด้ายเป็นด้ายลูกโซ่สีเหลือง cotton ด้าย cotton นะครับ และตัวนี้ เขาบอกเป็นวินเทจสังเกตให้ดูครับ กระดุมตอกเบอร์5เบอร์5ถ้ามันวางขายในปี 1947 จริงแสดงว่าเป็นไปได้ว่ามันตอกกระดุม เป็น Factory Code ก่อนรีวายนะก่อนรีวายไม่นานหรอกเพราะหลังสงครามโลกรีวายก็เริ่มต่อกันละแต่ว่ามันไม่ใช่สงครามไม่ใช่หลังสงครามโลกเป๊ะๆไง นะฮะเห็นไหมครับนี่ตอกเลข5เลยนะฮะหลังสงครามโลกเลย4647เลยนะและแถมไม่ใช้หมุดตุยไม่ใช้หมุดที่เป็นจิกๆแบบรีวายด้วยนะเป็นเลข5ปั๊มเลยแล้วเป็นนูนๆเลย และก็ตัวเนี้ยยังไม่มีที่เป็นสัญลักษณ์ระฆังบูเบล นะครับ ตัวอื่นๆจะเป็นสัญลักษณ์ที่มีระฆังบูเบลตัวนี้ไม่ใช่นะครับในวิดีโอที่แล้วผมก็ฝากให้ดูว่าใช่วินเทจไหมหรือ repro แต่ตัวนี้เท่าที่ไปหาข้อมูลมามันเป็นวินเทจครับนะครับ และมี Sunflorize เนี่ยใช้ผ้า Sunflorize แต่ตัวเนี้ยไอ้คราวที่แล้วที่ผมคิดว่ามันเป็น repro เป็นเพราะว่ามันไม่มีรูประฆังตรงนี้ไงไอ้ตัวอื่นๆมันมีระฆังไอ้ตัวนี้มันไม่มีระฆังก็เลยคิดว่าเอ๊ะเป็น repro เปล่าวะนะครับไปอ่านไปอ่านมาตัวเนี้ย วินเทจครับนะฮะอันนี้ก็ได้ลูกโซ่ แต่ปลายขานี่ไว้ใจไม่ได้นะมันอาจจะไปตัดเย็บทีหลังไงนะฮะเดี๋ยวนี้มันทำกันง่ายโอเคอันนี้ไว้ให้แบบ คนที่ติดตามดูจนจบดูนะฮะเห็นไหม ออกมาเป็น 11 MW เพราะอะไรเป็นกางเกงกระดุมครับนี่กระดุม หลังดุม ยังไม่ใช้ซิปยังหาเป๊ะๆไม่ได้ว่าใช้ซิปปีไหน นะครับอ่ะอันนี้จบของจริงแล้วเมื่อกี้เกือบลืมไปนะครับ โอเควันนี้วิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปละ